สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Honda Accord ปี เก้าแปด นะครับผม ในราคาราวๆผม หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครื่องดี แอร์เย็น ช่วงล่างดีครับผม ภายในสวยนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ ผอ.ฝากขายผม เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของ รถราคามอไซค์ถูกๆ พิกัดดูรถอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ เจ้าของขายเองเลยครับผม ภายในเบาะหนังนะครับ สวยสะอาด ไม่โทรมครับผมรถ เจ้าของเป็นผอ.โรงเรียนครับ มือเดียวป้ายแดง หน้าต่างไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าผมมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ทะเบียน สองสามหนึ่งหนึ่ง ครับ ทะเบียนสวย สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับผม และสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ